ถึงเวลาจะผ่านมาแล้วเกือบ15 ปี แต่เหตุการณ์และเรื่องราวความสยองในวันนั้น ทำให้เธอยังจดจำมันได้ติดตาไม่มีวันลืม เรื่องราวความหลอนในวันนี้ครับ เป็นเรื่องเล่าจากรุ่นน้องคนหนึ่ง ผมขอใช้ชื่อสมมุติแทนทุกคนในเรื่องแล้วกันนะครับ ในส่วนของคนต้นเรื่องนั้น ผมขอให้ชื่อเธอว่าน้องก้อยแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของก้อยเอง เมื่อสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ15 ปีก่อนครับ ก้อยเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ก้อยเข้าเรียนในคณะศึกษาศาสตร์ ด้วยความตั้งใจว่า พอเรียนจบแล้วนั้นจะได้สอบบรรจุเป็นครู เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ก้อยเรียนปีหนึ่ง ซึ่งพ่อกับแม่ของก้อยด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาว และบ้านก็ยังอยู่ต่างอำเภอ จึงให้ก้อยเข้าไปพักอยู่ที่หอในหอหญิงในมหาวิทยาลัย ซึ่งในวันที่พ่อกับแม่ไปส่ง ก้อยก็ได้เจอกับพิมพ์ที่เป็นรูมเมทของก้อยครับ พิมพ์เป็นเด็กสาวหน้าตาดี ฐานะทางครอบครัวจัดได้ว่าค่อนข้างดี พิมพ์เรียนคณะวิทยาการจัดการ ช่วงแรกๆนั้น ทั้งสองคนพอได้มาอยู่ร่วมกัน ก็ไม่ค่อยจะพูดจากันเท่าไหร่นักครับ แต่พอนานไปก็เริ่มเปิดใจเริ่มคุยกันในทุกๆเรื่อง จนกลายเป็นเพื่อนสนิท ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ ก็จะเล่าสู่กันฟัง และหาทางหาวิธีช่วยเหลือกัน และด้วยความที่พิมพ์เป็นคนหน้าตาดี จึงเป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่จะมีหนุ่มๆมาตามจีบ ส่วนตัวของพิมพ์เองนั้นก็มักจะชอบคุยสนิทสนมกับทุกๆคนที่เข้ามาจีบ เหมือนกับว่าพิมพ์นั้นจะให้โอกาสกับทุกๆคน จนมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้ช่วงหลังๆมานี้ ก้อยกับพิมพ์ รู้สึกว่าจะคุยกันน้อยลง เพราะว่าพิมพ์จะไม่ค่อยจะอยู่ห้องซะเลย จนผ่านพ้นเทอมแรกไป ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติครับ จนกระทั่ง วันนั้นเป็นวันเรียนวันสุดท้ายก่อนปิดภาคเรียนฤดูร้อน ขณะที่ก้อยกำลังปั่นจักรยานจะกลับหอพัก ก็ผ่านมาเห็นพิมพ์กับผู้ชายคนหนึ่งกำลังทะเลาะและมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ดูเหมือนจะมีการทำร้ายร่างกายกันด้วย โดยที่มีเพื่อนๆคนอื่นๆคอยช่วยห้ามปรามช่วยกันแยกทั้งสองคนออกจากกัน ก้อยรีบจอดจักรยานแล้วรีบเข้าไปช่วยห้ามและดึงตัวพิมพ์มาขึ้นจักรยาน แล้วก็ปั่นซ้อนท้ายกันกลับมาที่หอพัก แล้วก้อยก็ได้สอบถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นครับ จนได้ความว่า ผู้ชายคนนั้นชื่อเบส เขาชอบพิมพ์ และเป็นคนที่พิมพ์สนิทและคุยด้วยบ่อยที่สุดในช่วงพักหลังๆมานี้ ส่วนตัวเบสเองนั้นก็คิดว่าพิมพ์ชอบเขา และพิมพ์เป็นแฟนของเขา พอเห็นพิมพ์คุยอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่ง โดยท่าทางสนิทสนมจึงเกิดความหึงหวงก็เลยมีเรื่องมีราวชกต่อยกัน และพิมพ์ก็เข้าไปต่อว่าเบสที่ทำไม่ถูกจนทำให้ทั้งสองคนมาทะเลาะกัน และในช่วงเย็นของวันนั้น เพื่อนๆก็จัดให้มีงานกินเลี้ยงในแต่ละคณะครับ ก่อนที่จะปิดเทอมและแยกย้ายกันกลับบ้าน วันนั้นเวลาราวๆ 2 ทุ่ม เบสก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มารับพิมพ์ที่หอพัก ก้อยก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าทั้งสองคนนั้นแอบไปดีกันตอนไหน ทั้งที่เมื่อช่วงเย็นเพิ่งทะเลาะกันมาหมาดๆพิมพ์บอกว่า จะไปงานเลี้ยง และมีเรื่องจะต้องเคลียร์กันกับเบสให้เข้าใจก่อนที่จะปิดเทอม แต่ตัวของก้อยวันนี้ไม่ได้ออกไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆเนื่องจากรู้สึกเวียนหัวจึงนั่งเก็บข้าวของอยู่ที่ห้องเก็บกวาดเช็ดถูห้องเตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้พ่อจะมารับที่หอพัก และจะได้กลับบ้านไปหาแม่ ก้อยเก็บห้องจนเหนื่อยครับ และก็เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกที เพราะเสียงนาฬิกาปลุกเวลาราวๆ ตี 5ครับก้อยงัวเงียขึ้นมา มองไปที่เตียงอีกฝั่ง ก็ปรากฏว่าเห็นพิมพ์ นอนคลุมผ้าอยู่ ไม่รู้ว่ากลับมาตอนไหน แต่ก็รู้สึกแปลกใจอยู่นิดๆครับว่าปกติแล้ว ถ้าเวลาดึกๆพิมพ์มักจะไม่กลับมานอนที่ห้อง เพราะว่าลุงรปภ.คงไม่ให้เข้าหอแน่นอน แต่วันนี้รู้สึกแปลกที่พิมพ์กลับมานอนที่ห้องได้หลังหอปิด ใจหนึ่งก็คิดว่าคงจะปิดเทอมแล้วรปภ.ก็เลยไม่ได้เคร่งเรื่องกฎเท่าไหร่ พิมพ์ลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว เสร็จแล้วก็มานั่งเก็บข้าวของเก็บกระเป๋า แล้วแม่บ้านก็มาเคาะห้อง บอกว่าผู้ปกครองมารับ พิมพ์ก็รีบเก็บกระเป๋า และเก็บของด้วยความดีใจจะได้กลับบ้าน ครั้นจะปลุกพิมพ์ก็เกรงใจ ก็เลยตะโกนพูดลอยๆขึ้นว่ากูกลับบ้านก่อนนะ พ่อมารับแล้ว แล้วเจอกันเปิดเทอมนะ มีแค่เพียงเสียงตอบกลับมาว่า อืม แล้วก้อยก็ลงไปหาพ่อ และขึ้นรถกลับบ้านไป ในช่วงที่ปิดเทอมนั้นนะครับก้อยก็ไม่ได้ติดต่อหาพิมพ์เลยเนื่องจากว่าโทรไปก็ติดต่อไม่ได้ พอใกล้เปิดเทอม ก้อยก็กลับมาที่หอพักก่อนวันเปิดเทอม2 วันเพื่อเตรียมตัว ก้อยมาถึงที่หอพักราวๆ1 ทุ่มครับพอเปิดห้องเข้าไปก้อยก็รู้สึกว่า บรรยากาศในห้องมันดูแปลกๆไป มีกลิ่นสาบๆลอยเข้ามาปะทะจมูก แล้วสักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังอาบน้ำในห้องน้ำ ก้อยแปลกใจที่ว่าพิมพ์กลับมาถึงห้องก่อนตัวเอง จึงได้ร้องทักไปว่า อ้าว พิมพ์มาแล้วเหรอเป็นไงบ้างปิดเทอมติดต่อพิมพ์ไม่ได้เลย แต่ก็เงียบครับไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ก้อยคิดว่าพิมพ์คงจะไม่ได้ยิน ก้อยจึงจัดแจงข้าวของเก็บกวาดห้อง จัดเตรียมเสื้อผ้า จนเวลาผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมง แต่ก้อยก็ยังไม่เห็นพิมพ์ออกมาจากห้องน้ำก้อยแปลกใจ จึงตัดสินใจเดินไปเคาะห้องน้ำด้วยความเป็นห่วง ก๊อกก๊อกก๊อก พิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่า นี่จะอาบน้ำจะถึงเช้าเลยไหม แต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับกลับมาครับก้อยจึงตัดสินใจบิดลูกบิดประตูเข้าไป ก้อยถึงกับผงะตกใจ แทบล้มทั้งยืนตรงนั้นเลยล่ะครับเพราะปรากฏว่า ในห้องน้ำ ไม่มีใครอยู่เลยครับพื้นห้องน้ำที่แห้งสนิท ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ก้อยยืนอยู่ในอาการมึนงง แล้วเสียงที่ได้ยิน เหมือนว่ามีคนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ คิดว่าพิมพ์อยู่ในนี้ แต่มันกลับไม่มีใคร ถ้าจะเป็นเสียงที่มาจากห้องข้างๆ ก็ไม่น่าจะใช่ครับ เพราะว่าห้องข้างๆนั้นทั้งสองห้องยังไม่มีใครกลับมาเลย ก้อยเริ่มรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ก้อยเริ่มรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เดินไปคว้ากระเป๋า แล้วรีบวิ่งหน้าตาตื่นออกจากห้องทันที รีบวิ่งลงไปหาลุงรปภ.ที่ชั้นล่าง พอเจอรปภ.รปภ.ก็บอกให้ก้อยใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน แล้วก้อยก็เล่าเรื่องราวที่เจอให้ลุงรปภ.ฟัง พอลุงได้ฟังก็ถึงกับตกใจเลยครับแล้วก็บอกให้ก้อยตั้งสติดีๆ แล้วแกก็ถามว่า หนูอยู่ห้องไหนลูกก้อยก็ตอบไปว่า ห้องนี้นี้ค่ะ พอลุงได้ยินแค่นั้นแกก็ทำหน้าถอดสี แล้วก็อุทานออกมาว่าบ้าอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ แล้วลุงแกก็พูดว่า มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อวาน มีพ่อแม่ของนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง มาขอขึ้นตึกไปเก็บข้าวของของลูกสาวเขา ที่ห้องนี้ห้องเดียวกับหนูนี่แหละ เขาบอกว่า ลูกสาวของเขานั้น ได้เสียชีวิตลงแล้วครับ เมื่อตอนก่อนจะปิดเทอม พอได้ยินแค่นั้นเลยครับ ก้อยก็เข่าทรุดลง แทบจะเป็นลมตรงนั้นเลย จนลุงรปภ.ต้องช่วยพยุงมานั่งพักที่เก้าอี้ แล้วลุงก็เล่าต่ออีกว่าน้องเขาเสียในวันสุดท้าย ก่อนจะปิดเทอม รู้สึกว่า จะไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆแล้วขากลับรถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุแหกโค้งชนกับรถกระบะ เสียชีวิตคาที่กับเพื่อนผู้ชายอีกคน ลุงก็รอที่จะบอกเพื่อนร่วมห้องของน้องเขานี่แหละ ก้อยพอได้ยินแบบนั้นครับ อาการขนลุกซู่ขึ้นทั้งตัวก็กลับมาอีกครั้ง และรู้เลยว่า สิ่งที่ก้อยเจอ มันคือวิญญาณของพิมพ์ แล้วก็นึกย้อนกลับไปวันนั้นก่อนปิดเทอมที่พิมพ์ออกไปกับเบส แล้วช่วงเช้าตรู่วันนั้น คนที่ก้อยเห็นว่านอนห่มผ้าอยู่บนเตียงของพิมพ์ มันคืออะไร มันคือวิญญาณของพิมพ์ ที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นตายไปแล้วแต่ยังกลับมานอนห้องเหมือนเดิมตามปกติ ความรู้สึกของก้อยตอนนั้นทั้งหลอน ทั้งขนหัวลุก และก็รู้สึกเสียใจในเวลาเดียวกันครับ ทั้งสงสารเพื่อน ที่ต้องมาจบชีวิตลงก่อนวัยอันสมควร แล้วก้อยก็บอกให้ลุงรปภ.พากลับขึ้นมาบนห้องอีกครั้งเพื่อจะเก็บของ เพราะคิดว่ายังไงก็คงอยู่ต่อไม่ได้แน่ๆครับ และสุดท้ายก้อยก็ได้ทำเรื่องย้ายห้องออกจากห้องนั้น แล้วย้ายไปอยู่ที่ตึกอื่น แล้วห้องห้องนั้นก็ปิดตาย จนป่านนี้ ก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าได้ถูกเปิดใช้งานอีกครั้งหรือยัง และนี่ก็เป็นเรื่องราวสุดหลอนในชีวิตที่ทำให้ก้อยจดจำมันแบบไม่มีวันลืมมาจนถึงทุกวันนี้เลยละครับ ก่อนจากกันวันนี้ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหลอนๆเรื่องต่อไป